ที่บริษัทได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราตั้งใจ ทำแล้วก็ขยายที่ประเทศไทยอย่างจริงจังนะคะ สอง หนึ่ง
โอกาสที่ใช่ในเวลาที่ใช่ต้องที่คิวรี่ค่ะเย้ ธุรกิจที่ดีต้องคิวรี่เท่านั้น
เย้ ใครปรบมือดังขอให้ยอดทะลุแสนล้านไปเลยค่ะ เชิญนะคะ จี เอ็ม ของเรานะคะมากล่าวเปิด โอเคค่ะค่อยๆลิ้นนะคะพี่แนนเอาถ่ายภาพเลย พวกเรา QuiAri Thailand QuiAri Thailand
สวัสดีค่ะ My name is Taki Chu ค่ะ QuiAri Thailand's founder นะคะ So I would like to take this opportunity to thank you, our corporate team, Bob and Christy Reyna, and also Damon, and also that sent a beautiful and energetic G M Man to be with us and support the sales volume of Thailand. And also I would like to take this opportunity to thank you all Pioneer team. Don't hesitate to contact any of us in QuiAri Thailand, no matter which line is that, but we all in the same family. We all under Big Daddy Bob Reyna together. So welcome to QuiAri.
สวัสดีค่ะ ตักกี้ชูนะคะ QuiAri Thailand Founder ค่ะ ผู้นำเข้า QuiAri เข้าสู่ประเทศไทยนะคะ ก็วันนี้นะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับงานเปิดตัว Official Launch ของ QuiAri Thailand ค่ะต้องอยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมตักถึงตัดสินใจมาจอยนะคะ ซึ่งตักเองมีประสบการณ์ค่ะในธุรกิจเครือข่ายต้องบอกตามตรงค่ะว่าที่ใหญ่ที่เดียวนะคะ ระยะเวลายาวนานถึง สิบห้า ปีด้วยกันนะคะ ก่อนหน้านี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราหลงรักค่ะในธุรกิจเครือข่ายที่เป็นธุรกิจแห่งการพัฒนาคนค่ะ แล้วก็เป็นธุรกิจแห่งสายสัมพันธ์ค่ะทำให้เราได้รู้จักเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะ ในทุกๆมิติ เพราะฉะนั้นค่ะจึงทำให้รู้สึกว่านี่คือธุรกิจมหัศจรรย์นะคะ ที่สามารถทำให้ตัวเราอะค่ะ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเราส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนได้ค่ะ ดังนั้นค่ะก็เลยเป็นคนที่หลงใหลในธุรกิจเครือข่ายน้ำดีมาตลอดค่ะ ณวันที่ได้รู้จัก QuiAri ต้องบอกเลยว่ามองหาธุรกิจค่ะ ที่เราสามารถทำออนไลน์ขยายได้ทั่วโลกนะคะ แล้วก็ workfromhome ได้ค่ะ จนกระทั่งได้มารู้จักกับ QuiAri ผ่านเพื่อนที่เป็น diamond ในบริษัทเดิมนะคะ ดังนั้นค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูโอกาสค่ะ หลังจากที่ทดลองผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็พบกับความเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์ค่ะ พร้อมกับการจ่ายผลตอบแทนที่สุดยอดนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะว่าวันนี้ขนทีมทั้งหมดค่ะ ที่เคยร่วมงานกัน มาจอย QuiAri ค่ะ แล้วดีใจค่ะที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ พวกเราทั้งหมดค่ะ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราค่ะสามารถสร้าง QuiAri Thailand ให้เจริญเติบโตได้ ต้องขอบคุณนะคะ ซี อี โอ Bob and Christy Laina นะคะ ที่ตัดสินใจค่ะจะมาลงทุนให้กับพวกเราในประเทศไทยค่ะ แล้วก็รวมถึงการมี จี เอ็ม ให้กับพวกเรานะคะ คุณแนนรวยกิจนะคะ ที่จะมาดูแลหลังบ้านของเราได้อย่างดีค่ะ และที่สำคัญค่ะ ต้องขอบคุณ upline ทุกระดับชั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณมินนะคะ ที่เป็นสายตรงทำงานร่วมกันเบอร์หนึ่งของ QuiAri Global ค่ะ คุณร็อบโรเดอร์จากอเมริกานะคะ คุณโบซันเบิร์กค่ะ เป็น จี อาร์ จากประเทศสวีเดนนะคะ แล้วต้องขอบคุณทีมงานรุ่นบุกเบิกทุกท่านเลยนะคะ ที่วันนี้ค่ะ แต่เขาเรียกว่าสร้างนะคะ แล้วก็จุดระเบิด QuiAri ออกไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และถ้าเกิดท่านใดก็แล้วแต่นะคะกำลังที่จะมองหาธุรกิจ global business online นะคะ ที่คุณสามารถ workfromhome ได้ อย่าลืมทักหาผู้นำของเราทุกคนได้เลยนะคะ ใครที่มีสัญลักษณ์ QuiAri Thailand พวกเราทุกคนคือพี่น้องกัน พวกเราทุกคนคือครอบครัว QuiAri Thailand ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนิงนะคะ วงเพชรปฐามังนะคะ ปัจจุบันนะคะ นักธุรกิจ QuiAri ตำแหน่ง Rising Star ค่ะนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเปิดตัวบริษัทนะคะ เป็นอาสองปีที่เรารอคอยนะคะ ในช่วงจังหวะที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เราตื่นเต้นมากที่สุด เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เรารอคอยจริงๆค่ะนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการทำธุรกิจนะคะ ทุกทุกธุรกิจนะคะหนิงมองว่านะคะมันมีองค์ประกอบนะคะที่ทำให้เราสำเร็จประสบความสำเร็จค่ะนะคะโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายนะคะ การเลือกธุรกิจเครือข่ายนะคะที่ใช่นะคะ องค์ประกอบเนี่ยประกอบไปด้วยนะคะธุรกิจบริษัทที่ใช่ใช่ไหมคะสินค้าที่ใช่ แผนการตลาดที่ใช่นะคะระบบที่ใช่ทีมที่ใช่นะคะวันนี้จะบอกว่า QuiAri ค่ะมีทุกอย่างจริงๆนะคะแต่ว่าที่บอกว่าพิเศษมากๆนะคะสำหรับ QuiAri นี่จะบอกว่าโมเมนตัมค่ะนะคะวันนี้นะคะโมเมนตัมสำคัญมากๆนะคะในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะคะในช่วงจังหวะเวลาที่ที่สุดนะคะคือช่วงเวลาที่ทำธุรกิจง่ายที่สุดนะคะธุรกิจนะคะมีช่วงที่เติบโตมีช่วงที่ maintain แล้วก็มีช่วงที่ down ลงใช่ไหมคะแต่วันนี้ QuiAri นะคะอยู่ในช่วงที่พุ่งกระฉูดขึ้นเลยค่ะดังนั้นนะคะหากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ที่มองหานะคะธุรกิจที่ใช่นะคะ ทีมที่ใช่นะคะวันนี้สามารถที่จะมาจอยธุรกิจกับเราได้เลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณประสิทธิ์จงเจริญนะคะ upline ที่แนะนำให้รู้จักกับ QuiAri นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะคุณตั๊กชุติมานะคะที่เป็นผู้นะคะนำธุรกิจ QuiAri เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ขอขอบคุณคุณแนนนะคะ จี เอ็ม ประเทศไทยนะคะที่สร้างวันนี้ให้กับพวกเราค่ะก็นะคะเจอกันที่ความสำเร็จค่ะบ๊ายบาย